สวัสดีครับพี่น้องหลังจากที่ ผมเคยแนะนำไปในการ ขยายพันธุ์ตะไคร้ง่ายๆเนาะนะครับโดยการเอามาแช่น้ำไว้นะครับนี่ อันนี้ แช่ไว้ซื่อครับเนี่ยประมาณ สิบห้ามื้อสองอาทิตย์ จริงๆแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่รากมันก็งอกแล้วครับ เฮาสิให้เบิ่งรากนะครับ รากตะไคร้เนาะนะครับ นี่ มันบ่ตายเป็นพืชที่ ขยายพันธุ์ง่าย ดูแลง่าย ปลูกก็ง่าย ปลูกใส่หยังก็ได้ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆกันหน่อย <coughs> ราก สองอาทิตย์ นะครับ นี่ บ่ได้เอารากมันติดไว้นะครับนี่ให้เบิ่งใกล้ๆของแท้เลยครับนี่ เดี๋ยวออกให้เบิ่งนี่ นี่ นี่ ครับเห็นเห็น อันนี้ เอารากออกแล้วก็บ่ตายนะครับนี่ รากมันก็จะ เพิ่มเอ่อเริ่มงอกออกมาตาม ตามหัวตะไคร่นี่นะครับ นะฮะ นี่ เป็นตะไคร้ที่ไปซื้อมาจากตลาด ในระยะเวลาที่เราใส่เนี่ยก็ประมาณ สองสาม ต้น สี่ห้าต้น ใส่ต้มใส่แกงใส่อ่อม ที่เหลือเราก็ได้เอามาใส่ ในขวดน้ำกิน ที่เราขวดเปล่าขวดหยังก็ได้แก้วน้ำก็ได้นะครับ เราเอาใส่ไว้ลงไปแล้วก็เติมน้ำไว้นะครับประมาณนี้ นี่ ถ้าจะเก็บไว้โดนกว่านั้น บ่ยากครับ ถ้าใบมันโป่งออกมาแบบนี้คันเราบ่เอาไปลงดิน เราก็ตัดชึบ ชึบ ตัดใบทิ้งเลยครับ แล้วใส่ มือเด็ดก็ได้เนาะเด็ดใบมัน เด็ดถิ้มแล้วก็ แช่ไว้ในน้ำต่อไป มันก็สิบ่เหี่ยวนะครับก็สิเหี่ยวตั้งแต่กลีบข้างนอกเรื่อยๆแต่ว่าเก็บได้ประมาณ เดือนสองเดือน ผู้ที่ บ้านที่บ่มีพื้นที่ในการเพาะปลูก เอาไว้ในห้องหอในห้องเช่า นะครับเทิงคอนโดคอนโดได้หมด นะฮะได้จั่งซี้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งตะไคร้หอมก็สามารถที่จะเฮ็ดแบบนี้ได้ เอาไว้ไล่ยุง ส่งกลิ่นหอม ลองเบิ่งนะครับ การขยายพันธุ์ตะไคร้ปลูกตะไคร้ ง่ายนิดเดียว นี่คือรากมัน นะครับแช่น้ำไว้ ประมาณ สองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆรากก็งอกแล้วครับ เคล็ดลับนี้ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับบ่ต้องพึ่งดินก็ได้นะฮะ หรือว่าเอามาปักชำให้รากมันงอกเราจั่งเอาไปลงพื้นที่เพาะปลูกต่อไปครับ